อ่ะท่านผู้ชมคะสั้นๆไปดูเรื่องของเบนลี่สักหน่อยเข้าใจว่าท่านผู้ชมหลายท่านรอติดตามอยู่นะว่าสรุปผลมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วตอนแรกที่บอกไม่เป่าอ่ะ
อืม อืม
ไม่เป่าว่ามีแอลกอฮอล์ในเลือดหรือเปล่าแต่ใช้วิธีตรวจเลือดแทนผลบอกจะออกหนึ่งกุมภาพันธ์เหรอ สุดท้ายไม่ใช่นะคะวันนี้ตำรวจที่เป็นระดับผู้บังคับบัญชาบอกว่าผลตรวจเลือดน่าจะออกพรุ่งนี้ถ้าผลออกมาถึงจะแจ้งข้อหาเมาแล้วขับค่ะไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะ นี่เบนลี่มาแล้วคันก่อเหตุในวงกลมสีแดงนะคะ พยายามจะแซงซ้ายแล้วไปชนมิตซูบิชิปาเจโร่ที่มากันหกคนชนแบบนี้จากนั้นรถกระบะดับเพลิงอปพรที่ตามหลังปาเจโร่มาเบรกไม่ทันก็ชนเข้าอีกคันหนึ่งเสียหายกันหมดนะคะยังเคราะห์ดีว่าไม่มีคนเจ็บหนัก ท่านผู้ชมในเบนท์ลีย์เนี่ย มีขวดไวน์อยู่ในรถด้วยนะคะ แล้วคนก็มองกันว่าเมาแล้วขับหรือเปล่า แต่ที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักๆเลยก็คือคนขับรถเบนท์ลีย์ซึ่งเป็นรถหรูเนี่ยไม่ยอมเป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะตอนที่ไปถึงสน.ทางด่วนหนึ่งพยายามจะดื่มน้ำพยายามจะเคี้ยวหมากฝรั่งและเข้าห้องน้ำตลอดเวลาเหมือนกับว่าพยายามจะถ่วงเวลานะคะที่สุดตำรวจต้องพาตัวไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลตำรวจคนก็รู้สึกว่าถ่วงเวลาอย่างนี้ มันจะยังมีแอลกอฮอล์อยู่ไหมถ้าเกิดว่ามันมีแต่แรกอะนะมันจะยังอยู่ไหมหรือมันจะลดน้อยลงตามเวลาที่ผ่านไป แถมพนักงานสอบสวนยังบอกอีกว่าการไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลผลออกหนึ่งกุมภาพันธ์
อืม
อะไรกันทำไมมันนานขนาดนั้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองบอกว่าผบ.ตร.สั่งการแล้วนะคะคดีนี้คาดว่าผลตรวจเลือดจะออกมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จริงๆก็เป็นสิทธิ ส่วนบุคคลแต่สิทธินั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยพนักงานสอบสวนจะพิจารณานะครับว่าสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรถ้าเกิดเป็นการปฏิเสธไม่ยอมเป่าโดยไร้ในเรื่องของหาการหาเหตุผลมาเนี่ยทุกอย่างก็จะจะอยู่ในสำนวนเพราะว่าจะมีเรื่องขั้นตอนการปฏิบัติอยู่ตอนนี้เรามีการส่ง ไปตรวจนะครับเลือดว่ามีแอลกอฮอล์ อยู่เท่าไหร่นะครับคิดว่าพรุ่งนี้จะคงจะได้ผลแล้วก็การดำเนินการอาจจะแจ้งข้อกล่าวหาหรือการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับทางผู้ขับขี่ก็คงจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ตรงนี้สำคัญนะคะท่านโฆษกบอกว่าคือร้อยเวรเจ้าของคดีบอกการปฏิเสธจะเป่าเป็นสิทธิ์ของเขาโฆษกบอกอ่ะก็จริงก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ถ้าสิทธิ์นั้นไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นหรือละเมิดกฎหมายตำรวจน่ะที่ทำหน้าที่ตรงนั้นก็ต้องพิจารณาบังคับใช้กฎหมายด้วย
ครับ
แปลไทยเป็นไทยอีกทีแปลว่า ถ้าคุณไปขับชนระเนระนาดขนาดนี้แล้วคุณปฏิเสธเป่าอย่างเงี้ยปฏิเสธไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
ถูกไหมถ้าตีความแบบนี้นะคะ ส่วนทางรองผบชนค่ะพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกนะคะก็บอกว่าแจ้งข้อหาคนขับเบนท์ลีย์ไปแล้วตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุนะก็คือตั้งแต่คืนวันที่เจ็ดมกราคมเป็นข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายและผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแต่เมาแล้วขับต้องรอผลการตรวจเลือดซึ่งจะออกในวันพรุ่งนี้ส่วนความเร็วรถที่คนอยากรู้ก็ต้องรอผลอย่างเป็นทางการจากทีมพิสูจน์ของกองบังคับการตำรวจจราจร ส่วนทางเจ้าของรถปาเจโร่นะคะผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าทางเบนท์ลีย์เขานัดเจรจาวันนี้หนึ่งทุ่ม
ครับ
ที่สน.ทางด่วนหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงส่วนรถดับเพลิงอปพรตกลงค่าเสียหายกันไปแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุก็คือทางเบนท์ลีย์จะซื้อรถและอุปกรณ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ
อ่ะปิด